คุณอิงไม่แพ้ใครนะครับเข้าใจในปรัชญาเพราะเริ่มต้นฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ยิ่งไปเรียนอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์เนี่ยแล้วก็เคยผ่านวิกฤตนะครับที่ชีวิตครอบครัวเนี่ยได้กระเทือนรับรับผลกระเทือนจากการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถผ่านมาได้อย่างดีนะครับผมเชื่อว่าถ้าพวกเราวันนี้เนี่ยเสนอชื่อคุณอิงขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าคุณอิงเป็นคนที่เหมาะสมมากที่สุดผมเชื่อว่าคุณอิงจะสามารถนำพาพรรคเนี่ยไปได้ถ้าดูจากคะแนนนิยมที่คุณอิงเข้ามาเริ่มต้นทำงานการเมืองเนี่ยท่านจะเห็นว่าคะแนนนิยมเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงพอสมควรนะครับแต่ว่าหลังจากที่ไปไปไปพัก ลาคลอดนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่คนอื่นได้ดำเนินการไปเพราะนั้นพิสูจน์มาตลอดว่าในความนิยมของประชาชนในความเข้าใจหรือชาวบ้านในทั้งทั้งในต่างจังหวัดในกรุงเทพก็มีความเชื่อมั่นในตัวเธอเพราะนั้นผมคิดว่าคุณอิงจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดถ้าหากว่าได้รับการเลือกในวันนี้นะครับผมเองผมก็เห็นด้วยและก็สนับสนุนให้คุณอิงเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
รองครับเอ่อขออนุญาตถามเรื่องที่มีการยื่นญัตติให้คณะรัฐมนตรีจัดทำประชามติรัฐธรรมนูญใหม่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ที่พรรคก้าวไกลเสนอเกี่ยวกับการทำประชามติอะครับ ตรงนี้มองสิ่งที่พรรคก้าวไกลอภิปรายอย่างไรบ้าง
ผมก็ถือว่าเป็นสิทธิ์นะครับที่พรรคก้าวไกลจะอภิปรายนะครับแต่ว่าเราทำการเมืองถ้าตกลงกันว่าจะทำงานเมืองสร้างสรรค์เนี่ยควรใช้เหตุผลในการจะอธิบายหรือในการที่จะกล่าวหาให้มากขึ้นกว่านี้นะครับผมเชื่อว่าท่านหัวหน้าพรรค ก้าวไกลและก็ท่านรองวิโรจน์เนี่ย อภิปรายเนี่ยผมคิดว่าถ้าท่านใจเย็นสักนิดนึงแล้วก็รับฟังปัญหาให้มากขึ้นอีกหน่อยเนี่ยบรรยากาศในการร่วมมือกันทำงานระหว่างรัฐบาลฝ่ายค้านจะดีมากขึ้นกว่านี้อีกมากนะครับจริงๆท่านนายกเองเนี่ยตามข้อบังคับเนี่ยที่บางพูดเนี่ยมันก็ต้องยอมรับนะว่าท่านนายกเนี่ยก็สามารถที่จะมาตอบหรือไม่มาตอบก็ได้ถ้าท่านมีภารกิจนะครับครั้งนี้ท่านก็มีภารกิจท่านก็ได้ใช้เวลาเนี่ยในช่วงที่มาได้เนี่ยก็พยายามรีบกลับมาก็มาตอบภายในสองรายเพราะนั้นถ้าเข้าใจในเหตุผลแบบนี้แล้วไม่อคติจนเกินไปเนี่ยผมว่าบรรยากาศในสภามันจะไม่เป็นเรื่องของคนสองฝ่ายที่ขัดแย้งกันมันจะเป็นเรื่องที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำอะไรที่เป็นของฝ่ายค้านที่ดีเนี่ยรัฐบาลก็สามารถรับเอาไปดำเนินการไปทำได้การไม่อยากให้จับผิดกันหรือว่าใช้เวทีทางการเมืองไม่ว่าเป็นเวทีรัฐสภาหรือเวทีอื่นในการทำลายดิสเครดิตกันผมว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติโดยรวมนะครับก็ฝากถึงพรรคก้าวไกลวันนี้รัฐบาลเองก็พร้อมจะทำงานอย่างวันที่สิบเนี้ย พฤศจิกาเนี่ยเราจะรับฟังความเห็นเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย จากพรรคก้าวไกลจากหลายๆพรรคการเมืองจากกลุ่มวิชาชีพต่างๆเนี่ยผมเองผมก็ยินดีที่ไปร่วมรับฟังนะครับเพื่อจะฟังเราไม่ได้คิดว่าเป็นค้านเป็นรัฐบาลอย่างที่ผมได้คุยกับพรรคก้าวไกลไว้ตั้งแต่ต้นว่าวันนี้เราต่างฝ่ายต่างเป็นนักการเมืองที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในประเทศเพราะนั้นเราควรทำการเมืองสมัยใหม่ด้วยกันนะครับว่าไม่ใช่ว่าค้านกับฝ่ายรัฐบาลต้องหาจุดที่ค้านที่โจมตีที่ดิสเครดิตกันตลอดผมไม่อยากเห็นสภาพแบบนั้นผมอยากเห็นสภาพที่ให้ประชาชนเขาสบายใจพรรคฝ่ายค้านพรรครัฐบาลอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลและเป็นสิ่งดีเนี่ยก็ช่วยกันทำงานอะไรที่มีปัญหาก็ช่วยท้วงติงนะครับไม่ใช่ว่าทุกประเด็นก็จะต้องกลับมาใช้โอกาสใช้เวลาทุกเวลาเนี่ยในการดิสเครดิตกันอันนั้นมันไม่เป็นประโยชน์และมันไม่สร้างสรรค์
มีการยื่นญัตติของพรรคก้าวไกลในสภาวันก่อน อันนี้มองยังไงบ้าง
ก็ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วว่าการเมืองให้ดูที่ความเป็นจริงนะครับแล้วก็ใช้หลักการเหตุผลที่ถูกต้องที่พยายามเดินนะครับเราทราบมันอยู่แล้วว่าในบรรยากาศที่จะเสนอเนี่ยอย่างพรรคก้าวไกลเสนอว่าจะตั้งรัฐร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยไม่พูดถึงหมวดหนึ่งโดยที่ไม่ได้ไม่เหมือนรัฐบาลรัฐบาลบอกไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยทางพรรคก้าวไกลเสนอทั้งฉบับเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรารู้อยู่แล้วว่าก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่ยังมีความเห็นแตกต่างกันเพราะนั้นถ้ายังยืนยันแบบนี้มันก็ไปไม่ได้รัฐธรรมนูญก็จะเป็นเหมือนอย่างที่พรรคก้าวไกลหรืออะไรพรรคฝ่ายค้านเคยเสนอเสนอเข้ามาก็ถูกทำลายลงไปเสนอเข้ามาก็ถูกปฏิเสธ เราได้บอกแล้วว่าเราอยากแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นแล้วก็อยากให้แก้รัฐธรรมนูญที่มีความเห็นพ้องต้องกันและให้มันผ่านให้ได้ผมเชื่อว่าอยากเห็นประชาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่อยากเห็นแบบสุดขั้วแล้วไม่คำนึงถึงความเห็นที่แตกต่างของคนอื่น การจะแก้รัฐธรรมนูญที่ให้ประสบความสำเร็จได้โดยจริงเนี่ยมันต้องดูว่าสังคมส่วนใหญ่เนี่ยยังมีประเด็นไหนที่ยังตกไม่ตกเอาอะไรที่เป็นสิ่งร่วมกันก็ควรจะทำอะไรที่ยังตกไม่ตกก็ไม่ว่ากันผมก็เคารพนะความเห็นที่แตกต่างกันแต่ว่าก็ก็เป็นเรื่องที่เราก็ไม่จำเป็นต้องตามใจกันเพราะนั้นเราก็แสดงจุดยืนของเราท่านก็แสดงจุดยืนของท่านได้แต่ว่าทำยังไงให้สังคมโดยส่วนใหญ่ให้วุฒิสภาให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็ประชาชนทุกวิชาชีพเขาเข้าใจอันนี้จึงเป็นที่มาของการตั้งอนุกรรมการที่ขึ้นมาพยายามจะแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับก็ขอร้อง อยากให้สร้างสรรค์ช่วยกันนะครับแล้วอย่าอคติต่อกันนะครับเราจะสามารถทำให้ประเทศนี้มันไปได้ด้วยทิศทางที่ดี
ท่านรองคะในโซเชียลมีเดียตอนนี้มีการติดแฮชแท็กเพื่อไทยตบัดสัตว์ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอีกแล้วซึ่งคาดว่า
ไม่เป็นไรครับก็เป็นความเห็นนะครับก็เรายอมรับในความเป็นประชาธิปไตยยอมรับในความหลากหลายอยู่แล้วนะครับเรารู้ว่าเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยเป็นเรื่องที่มีคนเห็นและก็คนเห็นด้วยและคนเห็นต่าง จริงๆพรรคเพื่อไทยก็เผชิญสิ่งนี้มาโดยตลอดนะครับตอนเราทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยก็มีคนคัดค้านรุนแรงแบบนี้นะครับแต่เราก็ยืนยันว่าด้วยวัตถุประสงค์เราเราอยากทำเราก็ทำสำเร็จเรื่องกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละล้านเนี่ยเราสนับสนุนเขาก็บอกว่าเอาเงินที่ไหนมานะครับหนึ่งล้านบาทเจ็ดหมื่นหมู่บ้านเจ็ดหมื่นล้านเราก็ทำมาจนสำเร็จเพราะนั้นเรากำลังคิดต่างออกนอกกรอบที่เป็นอยู่และพยายามจะแก้ปัญหาเพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มีความเห็นด้วยเห็นต่างนะครับหลายคนที่วิจารณ์เนี่ยก็วิจารณ์ไปในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันผมคิดว่าต้องไปเริ่มต้นที่วัตถุประสงค์ของพรรคที่เสนอต่อ ที่เข้าไปเป็นรัฐบาลและเสนอต่อสภาว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตคือโครงการที่อยากกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นโดยเร็วเพื่อฟื้นฟูสภาพเศรษฐกิจวันนี้ถ้าปล่อยไปตามเดิมก็คงเหมือนเดิมเก้าปีที่ผ่านมานะครับเพราะนั้นกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเราก็มุ่งเป้าหมายนี้แต่ว่าจะทำอย่างไรอันนี้วิจารณ์ได้นะครับแล้วเราก็รับฟังอะไรที่มันอยู่ในเป้าหมายที่เราจะทำเราก็พร้อมจะทำพร้อมจะแก้อันไหนที่มันยังอยู่วิจารณ์กันไปคนละด้านเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะต้องเอามาปรับปรุงแต่ว่าการรับฟังมาเป็นข้อเตือนใจให้เราทำให้รอบคอบมากขึ้น
พี่อ้วนฮะ ตอนนี้จะไม่เหมือนกับตอนที่หาเสียงไว้ฮะมันจะกระทบกับการเลือกตั้งครั้งหน้าในระยะระยะยาวไหมฮะ
ไม่ครับยังยืนยันครับเราคิดใหญ่ทำเป็นนะครับเพียงแต่ว่าเราทำเรื่องที่ใหญ่หรือก็ยากเนี่ยมันเป็นธรรมดาที่สังคมอาจจะเห็นแตกต่างกัน อันนี้ก็เป็นเป็นด่านสำคัญในการที่เราต้องผ่านให้ได้หน้าที่ของพรรคเพื่อไทยวันนี้คือชี้แจงให้มากขึ้นทำงานให้มากขึ้นแล้วก็พิสูจน์ตัวเองมากขึ้นให้คนเกิดความมั่นใจแต่ว่าอย่างไรก็ตามจะให้เกิดความมั่นใจทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยากนะครับก็ต้องพยายามพิสูจน์ไปแล้วก็ผมเชื่อว่าผลงานในอนาคตที่จะถูกออกมาเนี่ยมันจะเป็นผลงานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เราคิดแล้วเราทำเนี่ยแล้วเราสามารถทำได้วันนี้เราเดินอยู่ทุกนโยบายนะครับในเวลาหนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทุกนโยบายเราเริ่มต้นหมดนะครับซอฟต์พาวเวอร์เราทำแล้วสามสิบบาท plus เราทำแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ในกระบวนการเริ่มต้นซึ่งก็จะเหมือนครั้งก่อนๆว่าเราต้องทำไปแบบโปรเจกต์แล้วก็ดูความถูกต้องความเหมาะสม แล้วก็แก้ไขมันให้เหมาะสมตลอดไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมคิดว่าอยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณให้กว้างขวางแล้วก็ให้โอกาสนะครับเรายินดีที่จะทำงานอย่างเต็มที่คิดที่จะแก้ปัญหาอย่างเต็มที่นะครับ